Bethesda Studio Please stand by โอเค ยอมรับ ยินดีต้อนรับสู่ Fallout Shelter ก็คือ สวัสดีครับ ผม Yommathuk และวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Fallout Shelter ขอดูตั้งค่านิดหน่อย โอเค มีลดเสียง ซึ่งคนสร้างก็จะเป็นวันนี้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  ปั๊บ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 โอ้ชิตเยอะเยอะมากอ่ะช่างมัน จะเป็นไงนั้น เริ่มกันเลยครับ โอเค เริ่มใหม่ ตอนนี้คุณมีดิเทอร์ไม ยินดีด้วย Vault-Tec ได้เลือกให้คุณเป็นผู้ดูแลห้องนิรภัย 120 โอเค ห้องนิรภัยนี้จะทำให้ผู้คนปลอดภัยจากอันตรายของดินแดนรกร้าง งานคือการขยายและรักษาห้องนิรภัยในขณะที่ผู้อยู่ปลอดภัยและมีความสุข แต่ละห้องมีความพิเศษที่ใช้มอบหมายให้ผู้อยู่เพื่อให้พวกเขามีความสุขและผลิตทรัพยากรเพิ่มเติม Vault-Tec จะให้คะแนนรายวันตามประสิทธิภาพของคุณ อย่าลืมให้ผู้อยู่อาศัยมีความสุขและทำงานได้ดี โปรดสแตนบาย อ๋อ เร่งเวลา โอเค ได้ฝากระป๋อง เราจะสร้างโรงอาหารเวอร์ชัน2แล้วก็โรงปั่นน้ำตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเค ดู Living Room Dinner โอเค คือ อ่ะเอารีบวิ่งไว้อยู่งี้ไว้ก่อน ต่อไปที่จะสร้าง คุณสามารถใช้ไอเทมและอาวุธในการ Raid away so โอเค อ๋อ ใครมากินข้าววะเนี่ย จะบอกนิ่งๆนี่ เออไม่ได้คุณ เอ้ยมีกล่องด้วย ไพ่ใหม่ เปิดเลย อาหาร50ฝา101อาวุธ รถของเล่น เฮ้ยเชี่ย ว้าว ดูช็อปหน่อย150 บาท พอเลยไป สวย ประมาณนี้น่าจะดี โอเค ได้เรื่อยๆ อุ้ยเครื่องป้องกันกลับมาก่อน เอา ช่วยกันก่อน ช่วยกันก่อน เอ๊ะหรือว่าเขาให้อพยพ กันนะ เอาชิบหาย อ๋อโอเค โอเคยินดีต้อนรับ โอ้ห้องใหม่ Storage Room อ่ะมาก่อน เจอวันอีกรอบหนึ่ง สวยงามสวยงามมาก โอเค สวย โอเคเราน่าจะส่งคนเพิ่มไปสักคนหนึ่ง อ่ะอันนี้ส่งไป โอเคกลับมาก่อน ทีนี้เราก็จะมาเปิดกล่อง เทมเทมเทม เปิดการ์ด เฮ้ย เชี่ยอลังการ ได้เลือดติดเชื้อ อ่ะไม่ใช่ ได้ฝากระป๋องมา100ฝา เชี่ย2การ์ด ธงสามเหลี่ยมเหรอ โอ้ว้าวว้าววี่ โอเค Storage Room โอเค ตรงนั้นอีกรอบแล้วใช่ไหม ตรงนั้นอีกรอบหนึ่ง คนมาช่วยดับไฟก่อน เอามาช่วยกันดับไฟก่อน เชี่ย ช่วยกันฟู่ๆหน่อยเร็ว โอเค ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ผ่านได้อย่างปลอดภัย ปั่นอีกสักรอบ เชี่ยไฟไหม้อีกแล้ว อ๋อในไฟกันไม่ใช่อะไร โอเค ทำหน้าที่ปกติ ไปสู้ๆ สู้ๆนะเพื่อน โอเค เปิดกล่อง ปืนช็อตกัน เจ้าหมีน้อยขยะ ฝา100เหรียญ พลังงานบวก50แล้วก็ฝาอีก500ตอนนี้เป็นพันแล้ว กระตุกจิตกระชากใจ โอเค ปั๊มน้ำด้วย สร้างเพิ่ม โอเค บิลนี้อีกรอบหนึ่ง อ้าย มา เรียกกันมาก่อน สหาย เรียกกันมาให้หมด อ่ะ ไอช็อปบ้านนี้มันขายฉัน แม่ เล่นกันยาวอยู่เหมือนกันนะ เกือบครึ่งชั่วโมงได้เนี่ย ก่อนกลับ ผลิตไฟฟ้าสักหน่อย เอ้า โถ ไฟไหม้แล้ว ทีนี้ใช้น้ำเยอะสันมาเลย ไฟช็อตอีกแล้ว บ้าน่ะ ช็อตอีกแล้วเหรอ อ่ะ เอาน้ำด้วย โอ้ ชิต ไปทุกคน ทุกคนเลย ไปทุกคนเลย ก่อนที่มันจะลามใหญ่โต ไปกำจัดกันให้ไวเลย ใช่นี่ connect อ่ะไปคอกันมา เฮ้ย อยากทุบทิ้งนะ แต่ก็ 150 กับ 150 กับ 220 แพงชิบหาย ไม่เป็นไร ไว้เข้าหลัง อ่ะพอจริงละเพราะว่ามันครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วผมจะตัดคลิปให้เสร็จ ในวันเสาร์นี้ แล้วเจอกัน